ว้าย
โอ้ดีดี
สบายดีพี่น้องมามื้อนี้ ได้ มัก
ใช่หลายๆ
มักเมา เมามักซอยพี่น้องกินส้ม
ดูน้ำโซ่ที่ได้
มักเมามักซอย
ให้เอาเพิ่มมาที่เดียว
ยามแรงๆ หากันนอนตื่นมายามแรงเนาะ
เอามาอย่างบาด
ขึ้นดิ
มา
เบิ่ง
ถ้วย
ถ่ายคลิปอย่างดู
เลยตาย ไอ้
แซ่บเหมือนกันพี่น้อง
ถ่ายตอนไอเนี่ยนะ
<laughs> ตากล้องก็ไอใช่ไหม
เออ
นั่นแหละ
พี่น้องเอ้ยเปรี้ยวปาก เดี๋ยว คนให้กันเนาะ ของเมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเจ็บเลย อืม อืม ส้มเห็นเห็นเทวดานั่งถึงฟ้า
คือแหละไอ้เดียวแช่น้ำไปเด็ก โอ้
หายเนาะ
เอาเงินได้ตบเราไปแช่เลย
บรรยากาศยามแรงๆ
ยายจะซื้อพักแค่
ผมไม่ในท้องนาในใน ในหลังคาพี่น้องเอ้ย เราหลายใหญ่ห้างพี่น้องเลย เปรี้ยวปาก อืม
เสียงลื่น
อืม อ่อนสอนแท้ปะเนี่ย มันกำลังเพิ่ม อืม อืม เนี่ยผมกรอบพี่น้องเอ้ย กินน้อยเป็นยาระบายกินหลายเป็นยาดีท้อง แซ่บพี่น้อง รดน้ำก่อน บรรยากาศยามแรงๆ เย็น สบายพี่น้อง มังเมาหัวนี่คือถ้า
อืม
มาซอยมันน้อยกว่านี้ อืม ตรงวะพี่น้องตื่นแต่นอนมันกั้งนะ นอนหากระตื่นง่วงนอนง่วงนอน อืม
อีกแล้วนะ
อ่อนเดี๋ยวนี้เนาะ
อีกก็ไพ่เลยเบิ่งละ
อย่าง
บ่อนนี้ก่อนนะ
จีนเหมือนเก่งเหรอ
ช่องอันนั้นนะค่อยเบิ่งจบไปละไปช่องอันนี้มันอย่างนี้ว่าโคราช
อืม
อันนี้ต่างประเทศกับฝรั่งประเทศเลย
โอ้พี่น้องเลย
ไต้หวันกับ
สุดยอด
ฝรั่งเศสกับ สองเศส
ยอดอยู่บนหลังคา มันสุดยอดอย่างนี้
กินไรเนาะ กินหมาไม่ก็ดิ
เมา
เออมันเมานะเมาพวกมันใหญ่เหรอเดี๋ยวก่อน
น้องเอ้ยรุ่นนี้เราบ่ต้องเบ่งเลยอะ หมดพี่น้องเลย แซ่บคือเก่า หมดพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ ตาสว่างจ้ารถมันเนี่ย เอาพี่น้องจะได้ก็ฝากด้วยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเนี่ยพี่น้องเอ้ย จะไปถึงหลักร้อยหลักพันของเขายกบ้านเนี่ยเหมือนเสื้อ หลายพี่น้องทำนี่แหละ ไปแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ